ค่ะ พบกันอีกแล้วกับสองไกด์ป่วนชวนท่องโลกนะคะ วันนี้มาท่องโลกไกลถึงฝรั่งเศส <laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Scenebangkok นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่เลยค่ะ แถวพรานนกสาย4นะคะ ตกแต่งเวอร์วังอลังการมากเลยนะคะ ส่วนถ้าท่านใดนะคะมาถึงที่นี่นะคะ ช่วงเช้าหน่อยนะคะ ถึงประมาณสัก 11 โมงนะคะ ก็จะมีอาหารตอนเช้านะคะ เสิร์ฟให้เราด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าท่านใดสนใจนะคะ ถ้ายังไม่ทานข้าวมาก็แวะมาทานอาหารเช้าที่นี่ได้นะคะสำหรับเมนูที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าใครรู้จักซีนนะคะ ที่อยู่ตรงสาย2แล้วนะคะ จะต้องทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเชฟที่นี่ทำขนมอร่อยมากนะคะ ทั้งขนมเค้กขนมปังนะคะ อร่อยทุกชนิดเลยนะคะ ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ กับเมนูขนมเค้กของที่นี่นะคะ เอาละวันนี้นะคะเราได้มาชิมนะคะ มาชมบรรยากาศแล้วนะคะ เราก็พลาดไม่ได้ค่ะ ที่จะสั่งเมนูอาหารนะคะ เด็ดๆ อย่างช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูบรันช์นะคะ ที่จะเป็นเมนูสำหรับอาหารเช้านะคะ ออกแนวยุโรปหน่อยๆค่ะ แล้วอันแรกเลยครัวซองแฮมนะคะ ก็เป็นเมนูครัวซองกับแฮมนะคะ แล้วก็ราดน้ำสลัดนะคะ เมนูที่2ค่ะ เมนูบรันช์ของเรานะคะ วันนี้จะเป็นเมนู อร่อยมาก จะบอกว่าอันนี้อร่อยมาก เพราะว่าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นขนมปัง signature ของเขานะคะ ด้านบนจะเป็นไข่แบบ scramble นะคะ แล้วก็โรยด้วยถั่วนะคะ แล้วก็มีแซลมอนมาให้นะคะ ใส่ ผักมาให้ด้วยนะคะ ส่วนเมนูที่2นะคะ ผักสลัดเหมือนกันนะคะ ก็เป็นไข่เหมือนกันนั่นแหละ แล้วก็ราดซอสด้านบนนะคะ ด้านในก็มีแซลมอนมาแซมมาด้วยนะคะ ก็ถือว่า2เมนูนี้เป็นเมนูที่ อร่อยแล้วก็น่าทานแล้วก็ทานง่ายด้วยนะคะสำหรับเช้าๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้ามาซีนนะคะ เราจะไม่ชิมขนมเป็นไปได้อย่างไรคะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อมากๆเลยเกี่ยวกับขนมหวานนะคะ ถือว่าอร่อยมากๆแล้วก็เป็นออกแนวฝรั่งเศสนะคะ ที่มีทั้งรสชาติหอมหวานมันนะคะ อยู่ในชิ้นเดียวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครได้มานะคะ อยากบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับเมนูขนมต่างๆที่เรียงรายเอาไว้นะคะ ให้เราได้เลือกสรร ถือว่าวันนี้นะคะ เราไม่ต้องไปเดินทางไปไกลที่ไหนแล้วนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ ขนมที่นี่อร่อยมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเมนูที่นี่นะคะ เมนูจะเยอะกว่าที่ซีนสาย2ด้วยซ้ำนะคะ นอกจากร้านที่ตกแต่งหรูหรานะคะ สวยงามแล้วนะคะ เมนูขนมก็เยอะมากๆด้วยทีเดียวนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองแวะมาชิมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เมนูมาการองค่ะ โอ้โห มีให้เลือกหลากหลายสีสันเลย เรียกว่าได้ว่ามานะคะมีเป็น10สีเลยก็ว่าได้นะคะ ต้องลองค่ะ ของแบบนี้ต้องลองนะคะ พูดอย่างเดียวไม่ได้ ต้องแวะมาลองค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะ โอ้โห น่าสนใจมากเลย มีขายทั้งเป็นแบบแพ็กเกจ แล้วก็มีแบบเป็นชิ้นรายชิ้นด้วยก็ได้นะคะ ก็เป็นขนมปัง เป็นเวเฟอร์นะคะ เคลือบ กับช็อกโกแลตนะคะ โอ้โห ช็อกโกแลตที่นี่นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าไร้ที่ติ เพราะว่ามีทั้งความขมนะคะ มีความเข้มนะคะ แล้วก็มีความหวานนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่ากลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะ พอทานอาหารทานขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็แวะมาเดินย่อยที่สวนนะคะ เล็กๆนะคะของ Scenebangkok นะคะ ที่จัด landscape ไว้ได้อย่างน่ารักนะคะ แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ เสมือนว่าเรากำลังเดินเข้าไปในป่า แล้วเราก็มาแวะถ่ายรูปกันนะคะ ถ่ายรูปได้แทบทุกมุมเลยทีเดียวนะคะ พออิ่มแล้วก็อย่าเพิ่งกลับบ้านก่อน และแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาถึงบ้านฮอบบิทกันแล้ว น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ สูงเท่าตัวคนเลยนะคะ ก็พอส่องเข้าไปนะคะ ข้างในเป็นบาร์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเตรียมทำอะไรหรือเปล่านะคะ ในอนาคตอันนี้เรายืนถ่ายแค่ข้างหน้าก่อนละกันเนาะค่ะสำหรับพอเดินกันไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับร้านญี่ปุ่นนะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่ น้องๆซีนนะคะ เขาบอกกันเลยว่าที่นี่นะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นโซชินะคะ โอมากาเสะที่อร่อยเลิศมากเลยทีเดียวนะคะ ไว้มีโอกาสแวะมาทานนะคะ จะถ่ายรูปมาให้ชมอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสองไกด์ป่วนชวนท่องโลกไปก่อนแล้วนะคะ คลิปหน้ามีอะไรนั้นคอยติดตามชมนะคะ